ผู้บอกปุ๋ยมันใส่เนี่ยครับ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องครับ พ้อกันอีกแล้วครับมื้อนี้ นะครับ ออกมาสำนักงานเตรียมความพร้อมอำเภอบ่อทองวางไหน
ครับ
มาหอดแล้ว
มาหอดแล้วครับ มาหอดแล้วก็จักสิได้ออกมาได้ดอกงานก็ได้
เดี๋ยว เออ <laughs> ซ่อมไฟกันครับ ซ่อมไฟกัน
มามามา
เอาพันเอาแหม่พันไข่
พวกเจ้า
หนึ่งหนึ่งมาจมบันไดซ้อยนี่นี่ เอาหลอดไฟไปเปลี่ยนให้พ่อใหญ่อ้วนไหมเราจม
จะใช้เท่า
<laughs> จมได้จมดี ไอ เอาไปบ้านพ่อใหญ่อ้วนพุ่นนะ
เนี่ย
ไปถ่ายคลิป
พนักงานจำเป็น
จมย้อนไปร้าน ยังบ่เห็นแต่แก มืดคือก็บอกออกคุณเนี่ยใช่ว่าไปทางพี่ก็ยากดี
แรกหมอลำสิ่งบ้านจากเซียน
หมอลำซิ่งว่ะ
เวทีบอกไงที่รถฟาร์มมากว่ากัน
กี่สิ
บ่
เนี่ยเขาตั้งห้างแล้ว
ยังไม่ยังถามต้นไทยยังเมื่อวานนี่ก็ไป
เก้เก้ หมอแรกหมอลำสิ่งบ้านจากเซียน
เบ้าบาป เบ้าบาปแล้วเนาะเจ๊พะนะ หลอดไหนเกาะ
กระเทยเท่า
สองหลอดครับ
สร้างยังวะเนี่ย
เอาห้องใด
ฮะ
สร้างยัง
เอาไว้
เอามาส่งเยอะอย่านั่ง
ป้าให้ยา
เขาสร้างหลายคนอยู่ดิ
มาตรฐาน
เขาอีต่อยอย่างก็ตั้ง
นี่แต่แนวเฮ็ด
คิวเจียนมา
เนี่ย
ว่าใครเนี่ยวะ
นี่แต่แนวเฮ็ดช่วงบ่มีงาน
ว่ามีงานไผสิว่าตกต่ำกับว่าโลด ได้หลายก็ค่าตัวหรือหนนะ
<laughs> ได้หลายก็ขาดตัวเบิ่งก่อนนะ
คิวว่าเผากันได้นี่คิวประทันนี่เขาจองอ่ะ
คิวประทันเนี่ยค่ะ
เอาขึ้นมาค่ะ
เอา
ว่ามันสะใจ อยากได้เงิน40
ให้
บาทไพ่เดียวจ้าไพ่เดียว40 บาทใครว่าซื้อก็ตายโลดไม่ได้เงินไม่ได้สอน
จองอีต่อยก็จองมาได้
เขาลงเฟซขาย13 บาท14 บาทมืด ถ้าว่าสิมาซื้อนี่
เออ
ต้อง40
มาดูก่อนมันแน่นมันหนา
ไพ่ละ 40
ใหญ่ยาวแน่นมาตรฐานมาตรฐาน
อืม เน ย
ดีก็ไปรับมาไปจากรับ
<laughs>
ค่าตัวมาตั้ง
โอ้ดีก็ไปล่ำ
โอ้ยนั่นก็ผมเนาะว่าได้ขี่รถเนาะ
อืม
มันกับว่าเปียกไหม
เออ
น้ำมันก็ว่าได้เปียง
น้ำมันก็บ่ได้เปียงย่ำเพิ่นไปเกี่ยวหญ้าเพิ่นได้ตากแดดจะว่าหน้าแลพุ่น
นั่นแหละแค่ตัว
งูปลาตอดใจ
ของแต่ตอดพองุ่นจงวางไล่เนี่ย ป้าโอ้ยมึงสิมาถามกูซื้อกูราคาถึกๆดีเนาะตัวที่ว่าเป็นยาเส้นหนึ่งนี่
<laughs> ชีวิต ชีวิตตลกเนี่ยเนาะ
กี่เบิร์ดก็
ตลก
กี่เบิร์ดก็
ตลกเคยเห็นตั้งแต่
กี่เบิร์ดก็วางก่อนละ1,000หมดแล้ว
เคยเคยเคยเห็นแต่ตลกอกหักไหมอันนี้ตลกตกต่ำ
ข้าเจ้า ข้าเจ้ากันนั่นดีนะพระเจ้าถึงจากว่าที่ไพ่หยาขายมาท่านไปเกี่ยวซ้ำจอง100 จองหาที่ไพ่เจ้าขายเท่าไหร่45เอาพระเจ้าเหลือตุนอยู่เด้อ
อืม โอ้
กี่เบิร์ดมาจำ1,000 เลยเนี่ย
เป็นก็เล่นตนเนาะกระเทยเถ่าเนาะมีผู้เลี้ยงเนาะ
ได้ 30ได้20ไพ่ แล้วหัวตาได้20ไพ่ข้าเจ้าถึงเงินพันเลย
อืม แม่นบ่ถิ่มเงินพันหรือเบิก ไปคุ้มเบิกกับเจ้าก่อน
ข้าเจ้ามาจำเลยนะ ขออีเบิร์ดนะ
อีต่อยกันน้อยยันอีต่อยก็ว่าบ่ได้จากเทียค่าคิวใหญ่
บ่คือค่าตัวเด้เบิกรอบเช้าถามรอบบ่าย
เออ
นั่น
เบิกรอบบ่ายว่าบ่มีเงินสด
นั่น
บัดนี้ตั้งแต่อายุโควิดมาได้ครบไป
เออ
ได้เต็มได้เบิดไป
อย่าปากอย่าปากอย่าปาก
มาเฮ็ดไป
ย้อนเหลือตนย้อนเหลือตน
เขาเจ้า เขาเจ้าเฮงโซกันอยู่ เพิ่นว่าเป็นหยังเฮาคือบ่ไลฟ์สดว่าซั่น
เฮ้ย
เป็นหยังคือบ่พาไลฟ์สดพะยวัน
ได้สดได้ดากยัง
เป็นหยัง
มีคนหาคนหอมเจ้าของปานนั้นสิหัวหน้า คนเขาเบิ่งเสียกูว่าบ่พอ300จักเสีย อย่าอายตัง
สิมาจะความเป็นอัน
บอยทีวีใส่แน่แบบ
เออ นก
หน้าที่หกแน่เว้ยเขาเจ้าขอเป็นหมื่นสองหมื่นบัดเจ้าของมาสั่น กูอายทานกูรีเสาอยู่
เอาธรรมดาธรรมดาสังขารคนเนาะ สังขารคนมันก็ธรรมดาเฒ่ามากแก่มากก็จังซี่ล่ะ
ฮะ เอาหูโตเจ้าของรู้สิบอด
เฒ่าแล้ว
โอ้เหลียโตนเด้ หน่วย หัวใจหัวกูหัวใจรถโตนหัวนานนี่ล่ะ แต่กี้กูสร้างวางเสร็จกูสิว่าเจ้าของกูเบปากวางเบปากกูรักเสาเสมอ
บ้าตัวตี
ว่าเจ้าของว่าเฒ่า หัวใจยินมือนี่ว่าเจ้าของเฒ่าแล้วสังขารแล้ว
เออ
โอ
เออ้
ย
สังขารคนมันบ่เที่ยงธรรมดาละเพิ่นเหลือตนเฮาเพิ่นก็เบิ่งเฮาเพิ่นหอมเพิ่นฮักพระเอกรุ่นใหม่สมัยใหม่เฮาก็ปั้นพระเอกรุ่นใหม่มาตัว
เออบ่อยว่า โอ้ยหักหัวหน้าก่อนบัดนี้
ใครแน่กับแม่นอำพ้นละเด่น
เออ
ฮะ
ใครแน่จำได้กับแม่นอำพ้น
เออ
เออใช่ล่ะใครได้ซ้ำได้เจ้าบ่เบิ่งสังขารเจ้าของเนาะ
ทาไม่เถาะทาไม่เถาะ
ถามอย่างคะ
ไปยับโฟดันโฟนี่ไปขยอกกันว่านางนั่นนางนี่
เออ
เอาบ่จะอายคนที่คือออกคักแท้
ธรรมดาละเพื่อนสาวเนาะ
เพราะกันแตกสาวคักเนาะ นางไปนั่นนางไปนี่โอ้ยรับบ่ได้ คัดมาอีหนุ่ย
เมื่อแรกนั่งก็ซื้อเป็ดมาลาบดิ
นั่งอีกแล้ว
เออนั่งต้องเสียเป็ดตัวหนึ่งนะจ๊ะ ฉันมากเมียเธอต้องเสียเป็ดตัวหนึ่ง
เสียอย่างเดียวอันนี้เฮ็ดอันยังนี่ หดไปน้ำนี่มันคือเป็นเหี่ยวเหี่ยวแห้งๆแท้นี่
แล้วว่าถือว่าน้ำแล้วว่าหันน่ะนี่ เออมาใส่ก่อน ถ้ากระปลูกกินเองเด้อนี่
ผักกระปลูกกินเอง อันนั้นหมากหยังนี่
ปลูกคักๆต้นไม้เจ้าน้อยก็ว่างูเขียวเข้าบ้าน
โอ้ยงูเขียวเข้าบ้านก็ถือเลขจิกๆอยู่หั่นน่ะ
ตะเหิงเนาะตะเหิงเจ็ดเจ็ดตัวดิ
ปาด เอา ตอนข่อยอยู่หน้าบ้านตอนต้นนั่นผักแค่อยู่นี่งูเขียวตกใส่หัวข่อย คนเลยเว้ยเข้าบ้านเพราะว่าที่เข้าบ้านงูเห่าเขาก้อนแล้ว เขาได้เขาในหลังนาฬิกาเอาคือเป็นงูเห่างูสองตัวมันก็เจ็ดเจ็ดต่อวะ ไปงานอยู่เมียงพ้นตัวข่อยไปฟังทุน พญาเพ็ญราฟ้าเจ้าถือเลขอยู่บอดิ้นล่ะ ได้ 200
ตัว ตัวเขาอ่ะ
ว่าบ่ถือแล้ว
อืมก็ย้อนมีเงินใส่แล้วแม่เนาะ เอามายืมกันใส่เบิดไป
โอ้ยงานอยู่เมืองพ้นผ่านมา3 ปีแล้ว แต่งานยิ้มยังพ้นพุ่นนะ
อันนี้บักเขียเรียนบักเขียเคียตินี่
มะเขือเครือ มัน
ไปก้นของผู้ใดมาปลูกนี่
นี่น้ำนานมองล่างถ้วยงามเลย
หมากอีหยังคือส้มๆนั่น สีเหลืองๆน่ะ
อันนี้ส้มจี๊ด อันนั้นยานางอันนั้นผักหอมแบงอันนั้นพริกกับผักอีตู
เอาเฮ็ดไป เฒ่าแล้วเบิ่งสังขารเจ้าของเอา
ก็ถือว่ามันยากดอกแต่สแกนหนามันก็บ่ผ่านทุกเทียอยู่นี่
<laughs>
ก็สิขี่ไล่เติบตัวแล้วหนาเนาะ
โอ้ยกูถ่ายรูปแต่อายุ15
เออพวก
ปีพุ่นเนาะ แล้วดู70 80แล้วสิไม่รูปกูคือเก่าหั่นแหม
ก็สินาห้างเติบตัวซึ่งสแกนบ่ผ่านเนาะ
ก็บ่ว่าให้กูไปใส่พันมาใหม่เนาะ
เออ
บอกกูไปถ่ายรูปใหม่ซื้อมือนี่ตัวบายกูก็สิไปถ่าย
อันจมๆน่ะสแกนหน้าบ่ผ่าน
บ่ผ่านเหมือนมือเหมือนคืน
ใส่บ่ด้วยสแกนใหม่ด้วย
มันลม ถ่ารอบถ่า1 ทุ่มพอเพิ่นตะโจว่า
เออ
กับสาฮอดตี 4พุ่นน่ะ กับบ่ผ่านตี 4กับบ่ผ่าน บัดสิแล้วเขาธนาคารเขาว่า มันบ่อ่านบัตร บัตรมันเก่าหลาย
เบิ่งกันนั่นสั่นละ
หน้าผู้ให้หลายจั่งซั้นล่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเอ้า มาขายไปแหงดิ
ขายไปแห้ง
อุ้ยมาขายไก่แถไปแหง
มา
ใส่ไปแหงมาเบิ่งดิ
จับบันไดเอาบันไดขึ้น ส่อมไฟก่อนพี่น้อง
สอมไฟบ้านดิ
ส่อมไฟก่อน
แล้วมาซื้อไปแหงได้นี่
ฮะ
ว่าจะมาซื้อไปแหงเลยมาสอมไฟไว้เนาะ
ส่อมไฟพญายอ้วนกัน พญายอ้วนจมว่าหลอดไฟ เพิ่นขาด
เอาว่าแล้วก็เอาปลาแห้งมาขายอยู่ในสื่อซอยเด้ออยู่ท้ายรถถ้าเราลงอยู่
บ่
มาเบิ่งปลาแห้ง
ก่อนสิว่า ให้ซื้อซอยนั่น
เอามาชิมก่อนดิ
ถามเบิ่งของฝากนั่น มีมาให้บ่
นี่ปลาแห้ง
โอ้ของฝากตัวนี่ไหม
ปลาแห้งอันนี้จอมกุ้ง
โอ้ป้าโต
จอมกุ้ง
เป็นบ่ขาแล้วไปเอง
บ่ขาดเนาะหารายได้เนาะ
อะไรได้ตัว
อายุ
จอมกุ้ง
เอา
ผมมีห้วย
มาถามขายให้หัวหน้านี่คิดว่าเพิ่นสิซื้อให้เจ้าของบ่ล่ะบ่แม่นเพิ่นสิขอกินฟรีติ
แลกเป็ดก็ได้ แลกเป็ดมาแลกเป็ดตัวนึง
เออ สอนไปกันพี่น้อง ขอบคุณครับที่ติดตามรับชมนะครับฝากติดตามช่องหัวหน้าหนึ่งรุ่งทิวาด้วยนะครับ
อ๋อคนนี้
เดี๋ยวสิเฮ็ดคลิปให้พี่น้อง ได้เบิ่งกัน เรื่อยๆนะครับช่วงนี้ห่างหายไปนะครับ ใกล้สิได้ออกงานแล้วพี่น้อง เอาฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับ
ฮะ